สวัสดีครับ ผมโอยัวะ75 เล่า คุย จิบชากาแฟเคลื่อนชีวิต ผมได้เดินทางขึ้นภาคเหนือเมื่อช่วงก่อนปีใหม่ วันที่ 23 ธันวาคมได้พบกับคุณสมศักดิ์ที่ เป็นนัก ต่อกิ่งผลไม้ที่มีฝีมือคนหนึ่งในการเพาะกล้าต่างๆและดูแลพืชผลเกษตรมายาวนานที่อำเภอไชยปราการ คุ้นเคยกันเป็นพรรคพวกกันหรือเปรียบเสมือนเป็นเพื่อนรักกันก็ได้ ผมได้พบอาราบิก้าสุดยอดดอยเวียงผาไชยปราการ พูดถึงกาแฟ พันธุ์อาราบิก้าที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นกว่าอีกหลายสายพันธุ์ ทางด้านภาคเหนือของไทยปลูกมากที่สุด พันธุ์อาราบิก้า เพราะเป็นที่สูงอากาศเย็นเหมาะกับอาราบิก้ามานานนับ10 ปีแล้ว ภาคเหนือที่มีคนรู้จักมากในวงการตลาดกาแฟไทย เช่นดอยตุง ดอยผาฮี ดอยวาวี ดอยช้าง และอีกหลายๆยอดดอยที่มีกาแฟปลูกกันมากมายเป็นอาชีพหลักหนึ่ง นอกจากผลไม้อย่างอื่น กาแฟพืชป่าจึงเป็นพืชการเกษตรที่มีราคาและมีคุณค่าอยู่ในวงการกาแฟของภาคเหนือมายาวนาน ผมโอยัวะ75 ยอมรับได้ว่านี่คือสุดยอดดอยเวียงผา แหล่งกาแฟอาราบิก้าที่เราไม่รู้จักวันนี้เรารู้จักแล้ว ที่อำเภอไชยปราการ สูงอยู่ระดับเดียวกับ ดอยอ่างขางเลยทีเดียว ฉะนั้นที่นั่นอากาศดีดินดีจึงเกิดผลดีแก่การปลูกกาแฟอาราบิก้าที่นั่น ผมขอดื่มกาแฟอาราบิก้า จากสุดยอดดอยเวียงผาแล้วเบรกสักครู่ครับ ส่องกินยุคสู่ยุค วันนี้จะพาท่านไปทานอาหารภาคเหนือลึกๆที่ก่อนนี้ในอดีตจนถึงปัจจุบันก็ยังมีอยู่ นั่นคือข้าวเหนียว คลุกหรือตำใส่ครก กับงาขี้ม่อน อาหารนี้จะต้องใช้ข้าวเหนียวร้อนๆที่ตำแล้วข้าวเหนียวนั้นจะต้องเป็นข้าวเหนียวที่นิ่มแล้วเมื่อคลุกกับงาหรือตำเสร็จเรียบร้อย ฉะนั้นอยากจะบอกว่าอาหารในการที่เป็นสูตรลับที่แสนอร่อยเพียงแค่ใส่เกลือตำลงไปงานั้นจะต้องเป็นงาที่ ไม่มีกลิ่นอับไม่มีเชื้อรานะครับในการเก็บก็จะต้องดูด้วย แล้วเมื่อเอามาคลุกกับข้าวเหนียวร้อนๆอย่างที่ท่านได้เห็นได้ฟังนั่นเป็นการรับประทานอาหารที่มาจากธรรมชาติแล้วคุณค่าของงาขี้หม่อนยังมีวิตามินมากมายที่มาช่วยร่างกายของเราให้ได้รับสิ่งดีเข้าไปเพื่อทำให้ร่างกายของเราดีขึ้นมีสารต่างๆมากมายอยู่ในตัวของงาขี้ม่อนอันนี้ฉะนั้นเมื่อท่านรับประทานสมัยนั้นเด็กๆก็ได้ทานกันลูกเต้าจะไปโรงเรียนก็งานี่แหละครับ
คืองาขี้ม้อน เป็น เม็ดเล็กๆเป็นพืชที่ปลูกขึ้นทางภาคเหนือ เดิมทีประวัติของงาขี้ม้อนเนี่ยไม่แน่ใจว่ามาจากทาง ชนเผ่าไหนไม่ทราบแต่ว่า ตั้งแต่เด็กๆมาก็คือได้ทานแบบนี้ก็คือเขาจะเอาไป ตำกับเกลือ แล้วก็เอามา คลุกเคล้ากับข้าวเหนียวซึ่งนึ่งให้ร้อนๆตำออกมาแล้วก็เอามาคลุกแบบนี้ แล้วก็จะได้ งาขี้ม้อนคลุกกับข้าวแบบนี้เพราะว่าเด็กๆตอนเด็กๆเนี่ยส่วนใหญ่เด็กทางภาคเหนือจะรู้จักดีก็คือจะได้ทานแบบนี้ตอนเช้า แล้วก็จะมี ตามฤดูกาลเท่านั้นจะมีเฉพาะช่วงหน้าหนาว งานี้จะความมันของมันอยู่ในตัว แล้วก็คนทางเหนือจะส่วนใหญ่จะนิยม
งาขี้ม่อนนี่ครับกับข้าวเหนียวที่ตำใส่ ครกหรือคลุกในกะละมังก็จะทำให้เอาไปทานกับอาหารอย่างอื่นเช่นเนื้อทอดหมูทอดกุนเชียงทอดสมัยนั้นหมูย่างอะไรก็ตามแต่ เด็กๆก็ทานกันแล้วก็ไปโรงเรียนแล้วมันเป็นอาหารตั้งแต่ยุคต้นจนยุคปัจจุบันยังมองให้เห็นได้ในหลายๆครอบครัวที่อยู่อย่างธรรมชาติเพราะเป็นอาหารที่ทรงคุณค่าฉะนั้นข้าวเหนียวคลุกหรือตำงาขี้ม่อนหรืองาขี้ม่อนจึงเป็นอาหารที่มีคุณภาพตั้งแต่ยุคต้นถึงยุคปัจจุบัน ผมขอรับประทานสักปั้นหนึ่งของงาขี้ม่อนกับข้าวเหนียวที่ทุกและตำเรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะได้ กินอาหารที่มีรสชาติและมีคุณภาพต่อร่างกายแล้วเบรกสักครู่ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โอยัวะ75 จิบชากาแฟเคลื่อนชีวิต